หุบหวาย ดงผีนายพรานอาถรรพ์แห่งพงไพรที่ฆ่าชีวิตนายพรานมานับไม่ถ้วนพรานลอยพรานหนุ่มผู้เชื่อมั่นในฝีมือพรานของตนเองมุ่งมั่นที่จะล่าเสือเพื่อนำอวัยวะของมันมาขายแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดในเมื่อที่นี่คือหุบหวายเรื่องเล่าหลังไมค์หลังไมค์บันเทิงขอเสนอ หุบหวายป่าผีนายพราน เอาเร็วๆวางลงตรงนี้เลย วางลงวางลงเลย เสียงเอะอะโวยวายในยามเย็นย่ำของวันหนึ่งสร้างความตื่นตระหนกให้คนที่พบเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์สามสี่คนหามชายฉกรรจ์อีกคนที่ร่อแร่ใกล้สิ้นลมเข้ามายังเรือนของพ่อหลวงหัน ทุกๆคนเป็นพรานฝีมือดีและยิ่งคนที่นอนตัวซีดปากเขียวหน้าเซียวไม่ได้สตินั้นคือพรานเลิศพรานที่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดในหมู่บ้านแต่จากสภาพที่เห็นวิญญาณของเขาคงกำลังยืนหันรีหันขวางอยู่ยังปากทางระหว่างโลกมนุษย์และเมืองผีเป็นแน่ อะไรกันเกิดอะไรขึ้น พ่อหลวงหันถามเสียงตื่นพอมองเห็นร่างที่นอนหายใจรวยรินตรงหน้าก็หันไปสั่งคนของตัวเองเสียงดังลั่นไปตามหลวงพ่อมาช่วยเร็ว จงอางนะพ่อหลวง มันพุ่งทะลุสุมเข้ามางับบ่าของพรานเลิศไม่มีใครทันได้ตั้งตัวเลย นี่คือคำพูดของพรานเสียงลูกไล่ของพรานเลิศที่บอกเมื่อพ่อหลวงหันถามไทยเอาความจริง เขาเล่าว่าตัวเขาและพรานอีกสองคนภายใต้การนำของพรานเลิศตามแกะรอยกระทิงไปจนถึงโป่งน้ำเน่าในช่วงสายโป่งดินที่มีกลิ่นเหม็นแต่กลับเป็นที่ชื่นชอบของสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดแต่รอยกระทิงและตัวมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นยังบ่ายหน้าลงใต้ตรงไปยังหุบหวายหุบอาถรรพ์ที่ขึ้นชื่อของเรื่องความน่าสะพรึงจนพรานน้อยใหญ่ต่างหวาดกลัวตัวพรานเลิศเองก็รับรู้ถึงชื่อเสียงเรียงนามความอาถรรพ์ของหุบแห่งนั้นมาก็ไม่ใช่น้อยแต่ด้วยทนงตนว่าเป็นคนเก่งตนมีวิชาพรานทั้งล่าสัตว์และอาคมที่ร่ำเรียนมาจากครูพรานที่มีชื่อซ้ำยังนำมาใช้ได้อย่างดีเยี่ยมไม่มีขาดตกบกพร่องยังส่งผลให้พรานเลิศไม่คิดเกรงกลัวนำหน้าพรานคนอื่นบุกตะลุยฝ่าป่าดงพงหนามเข้าไปอย่างไม่ลดละแม้พรานคนอื่นๆที่ตามไปรวมทั้งพรานเสียงจะห้ามปรามสักเท่าไหร่พรานเลิศก็ไม่มีทีท่าจะงักเท้ากระทั่งพากันมาถึงกลางดงหวายที่ทอดยาวกินพื้นที่ทั้งสี่ทิศไปไกล นั่นเองทุกคนจึงได้เห็นอย่างเต็มตาว่าที่นั่นมีทั้งโป่งดินเค็มที่อุดมสมบูรณ์ซุกซ่อนอยู่สำรอบๆยังเต็มไปด้วยผลไม้ป่านานาชนิดเรียกว่าทั้งปีหุบหวายแห่งนี้จะอบอวลไปด้วยผลไม้ให้สัตว์ได้กินไม่มีหมดกระทิงใหญ่ทิ้งรอยเอาไว้เป็นเทือกเหมือนจะหลอกล่อให้พรานทั้งหลายตามไปพรานเลิศซึ่งหากินกับการล่าสัตว์มาก็ไม่ใช่น้อยปีย่อมกระสาถึงความผิดปกตินั้นได้ออกปากบอกพรานคนอื่นๆว่าจะขัดสุมแบบง่ายๆดักทางเข้าออกตรงนั้น ยึดเอาโคนต้นมะเดื่อป่าเป็นชัยภูมิ ต้นที่ใหญ่และแข็งแรงเป็นปราการด้านหลังรากหนาสูงกว่าครึ่งเข่าเป็นกำแพงซ้ายขวาด้านหน้าที่เป็นกอหวายที่สามารถเอาใบและพุ่มน้ำลงมาเป็นซุ้มได้อย่างดีเรียกว่าที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ลอบสังหารที่ฟ้าประทานให้นั้นก็ดูไม่ผิดนักรอยสัตว์ทั้งกีบทั้งอุ้งตีนเดินเข้าออกกันเป็นทางเดียวกันนั่นยิ่งทำให้พระเลิศมั่นใจว่าอย่างไรเสียหากกระทิงใหญ่นั้นเกิดชะล่าใจมันก็จะต้องกลับออกมาตรงนี้เป็นแน่หรือถ้าจะโชคดีกว่านั้นก็อาจจะเป็นสัตว์อื่นที่โผล่มาให้เลือกยิง ที่เหลือก็เป็นเรื่องของเวลาและชะตาเท่านั้นเอง กระทั่งย่างเข้ายามบ่ายเพียงน้อยนิดเสียงแทรกซากเกิดขึ้นจากพุ่มไว้ด้านหน้ารั้งสติให้พรานทุกคนเตรียมตัวแต่จนแล้วจนรอดก็ยังมองไม่เห็นเจ้าของเสียงที่ว่าขณะที่พรานเลิศใช้มือค่อยๆแหวกพุ่มไว้ออกเพื่อสำรวจดูนั่นเองมัจจุราชตัวดำมาเมื่อมก็พุ่งสวนเข้ามาในทันทีสัญชาตญาณทำให้พรานเลิศเบี่ยงตัวเอียงศีรษะหลบได้แต่ไหล่ซ้ายก็ไม่พ้นถูกคมเขี้ยวของจงอางใหญ่ฝังและฉีดพิษลงไปได้สำเร็จมันฉกกัดพรานเลิศแล้วเลื้อยหนีไปพรานคนอื่นๆใช้ความรู้เท่าที่มีกรีดปากแผลคัดเลือดให้และโปะด้วยสมุนไพรเสร็จแล้วก็เร่งพาตัวกลับมาให้เร็วที่สุดแต่ก็กินเวลาซะเย็นย่ำป่านนี้จนได้ที่ยังไม่ตายลงกลางทางทั้งที่ถูกซึ่งงูได้ชื่อว่ามีพิษร้ายแรงกัดใกล้หัวใจขนาดนั้นก็นับว่าเป็นปาฏิหาริย์ขั้นสุดแล้ว แต่อย่างว่าคนเราเมื่อถูกหมายหัวจากพญายมราชก็มิอาจหนีหน้าไปไหนได้พระเลือดสำรอกเอาลิ่มเลือดดำข้นออกมากองโตพร้อมกับตาเหลือกสิ้นลมก่อนหลวงพ่อชัยผู้ทรงวิทยาและความรู้เรื่องยาแผนโบราณจะมาถึงพร้อมหลวงพี่สอนพระพี่ชายพรานเลิศที่ท่านรับเอาไว้เป็นศิษย์เพียงไม่กี่วินาที ท่านก้มลงพิจารณาศพของพรานเลิศอย่างละเอียดเมื่อเปิดเสื้อออกดูบาดแผลที่ไหล่ซ้ายก็ต้องเบิกตากว้างแม้จะถูกกรีดซะเกือบเละเทะแต่ก็ยังสามารถมองเห็นรูอันเกิดจากความแหลมคมของเขี้ยวได้ แน่ใจหรือว่าเป็นงูจงอาง แน่ใจจ้ะหลวงพ่อ พวกฉันเห็นมันกับตา นอกจากจะดุและไวแล้ว จงอางตัวนั้น มันยัง ใหญ่ใช่ไหม หลวงพ่อชัยพูดต่อให้จบประโยค มันใหญ่มากทีเดียวใช่ไหม จ้าหลวงพ่อลำตัวของมันกะเอาจากสายตาแล้ว ไม่ต่ำกว่าน่องคนโตๆใหญ่พอๆกับไอ้เหลือมไอ้หลามทีเดียว คำบอกเล่าของพรานเสียงเล่นเอาหลายคนที่รวมตัวกันอยู่ตรงนั้นเกิดอาการครั่นคร้ามขนหนาวลุกร่างไร้วิญญาณที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้าเป็นการย้ำเตือนถึงความน่ากลัวของหุบหวายดงอาถรรพ์ได้เป็นอย่างดีที่นั้นเป็นป่าดิบดงดำที่ถูกขนานนามว่าป่าผีเป็นป่าช้าสำหรับนายพรานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เสียงร้องไห้โฮของลำดวนเมียของพรานเลิศที่กระเตงลูกชายวัยสี่ขวบมาดูศพผัวรักหัวหน้าครอบครัวสร้างความสังเวชใจให้แก่ทุกผู้ได้ท่วนทั่วเกิดเป็นลูกเมียพรานความเสี่ยงในอาชีพที่ผัวตนต้องเผชิญมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่พอได้เห็นน้ำตาของหญิงม่ายผัวตายใครเล่าจะไปทนไหวบางคนถึงกับเบือนหน้าหนีน้ำตาคลอหน่วยไปเหมือนกัน ยี่สิบปีผ่านไป อ้าวกลับมาแล้วหรือพานลอย ยังไงล่ะคราวนี้ไล่อะไรมาบ้างล่ะ อ่ะหมีควายน่ะเจ๊ก พรานลอยตอบพร้อมเวียงถุงทะเลที่บรรจุอวัยวะสำคัญของหมีควายใหญ่ขึ้นไว้บนโต๊ะเจ๊เจียวเจ้าของร้านยาแผนโบราณผู้ซึ่งเป็นลูกค้าขาประจำของพรานลอยตรวจดูสินค้าด้วยความพึงพอใจก่อนจะควักเงินปึกใหญ่ยื่นให้แก่พรานผู้เก่งกล้าอายุเพียงยี่สิบต้นๆเท่านั้นก็ดันด้นเข้าป่าเพียงลำพังล่าสัตว์ทั้งน้อยใหญ่ทั้งที่เป็นไปตามใบสั่งหรือแม้แล้วแต่จะหาได้เอามาแลกเงินกับตนได้หลายหมื่นบาทเข้าไปแล้ว เออนี่พังลอยครั้งหน้าถ้าเป็นไปไล่ว่าอยากไล่ตัวเลียวอ่างเลียวของเสือสักหน่อย ถ้าไล่อะว่าจะให้หาพังเลยเอา นี่มากกว่าทุกครั้งสองสามเท่าเลยไม่ใช่หรือเจ๊ อะไรจะให้ราคาดีปานนั้น ก็ของสังขังเป็นของลีหายาก มันก็ต้องให้ราคาที่สมนั่งสมเนื้อกันหน่อยนะตกลงนะ ถ้าได้จ่ายทันที พรานลอยพยักหน้าเนิบๆไม่ได้เป็นการตอบตกลงหรือปฏิเสธแต่อย่างใดเขาใช้เงินจำนวนหนึ่งซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นรวมทั้งยูกยาแล้วตรงไปยังวัดประจำหมู่บ้านถวายมันให้แก่หลวงพ่อสอนศิษย์เอกเพียงหนึ่งเดียวของหลวงตาชัยพระเกจิที่มรณภาพไปนานแล้ว หลังจากอายุสิบเอ็ดปีพรานลอยก็ต้องกลายเป็นลูกกำพร้าเพราะนางลำดวนที่เลี้ยงตนมาเพียงลำพังล้มป่วยและตายลง เขาได้รับการดูแลโดยหลวงพ่อสอนซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงมาตั้งแต่นั้นท่านหวังให้พรานลอยมุ่งไฟทางธรรมเลือดย่อมข้นกว่าน้ำสัญชาตญาณความเป็นลูกพรานถูกส่งต่อมาจากพรานเลิศ สู่พรานลอยโดยไม่ต้องจับมือสอน นั่นเองพออายุย่างเข้าสิบห้าพรานลอยซึ่งขณะนั้นคือเด็กชายลอยซึ่งขอออกจากวัดกินนอนอยู่กับพรานเสียงครูพานเรื่องชื่อซึ่งเคยเป็นทั้งเพื่อนและหนึ่งในลูกไล่ของพ่อตน ซึมซับเอาวิชาพรานมาจนกระทั่งประกาศศักดากลายเป็นพรานที่มีชื่อเสียงทุกวันนี้ <laughs> ซื้อยามาให้หมอยาหรือ นี่คิดจะกวนข้าหรือยังไงไอ้ลอย หลวงพ่อสอนกล่าวยิ้มยิ้ม มองหอกของมากมายตรงหน้ายกถ้วยชาขึ้นจิบตามวิสัย เปล่าหรอกจ้าหลวงลุง ตัวยาเนี่ยเป็นยาที่หลวงลุงไม่มี มันเอาไปเข้ายาอื่นได้อีกมากมาย ฉันรู้ก็เลยหาซื้อมาให้ โอ้ ไอ้อันไหนที่ข้าไม่มี ประเดี๋ยวข้าก็ขึ้นเขาไปหาเองนั่นละเองจะซื้อมาให้เปลืองสตุ้งสตังทำไม ก็นั่นแหละฉันถึงได้ซื้อมาเกิดหลวงลุงขึ้นเขาไปหาแล้วขาหักขาแพลงขึ้นมา ใครล่ะจะช่วย ได้ยินวาจาหยอกเอินเช่นนั้นหลวงพ่อสอนเขกกระบาลพานลอยเบาๆด้วยฝ่าบาท แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะให้แก่กันด้วยอาการขบขันหาด้วยคิดจะโกรธเคือง เงินนี่ คงเป็นเงินจากการพรากเอาชีวิตเขามาอีกละสิ ใช่ไหม หลังพูดคุยสัพเพเหระกันอยู่พักใหญ่หลวงพ่อสอนก็จึงเอ่ยปากถามเข้าประเด็นเสียงเครียด ก็ฉันทำเป็นอยู่อย่างเดียวนี่นาหลวงลุง จะให้ฉันไปหาเงินด้วยวิธีไหนได้อีก โอ้ ไหนๆก่อนไหนๆ ทำไมเองไม่มาบวชเจ้าวะ ข้าหรืออยากจะเห็นชายผ้าเหลืองของเองนัก เมื่อเห็นหลวงพ่อสอนตั้งท่าจะคุยเรื่องเดิมที่เขาพยายามเลี่ยงมาโดยตลอดก็กรอกตามองไปยังทิศทางหนึ่งแกล้งทำหูทวนลมเสียและจังหวะนั้นเองสายตาที่กรอกมองไปนั้นก็จับเอาร่างของใครคนหนึ่งยืนทะมึนนิ่งมองเศร้ามาที่พวกตนเขาเพ่งพินิจพิจารณาด้วยอาการคลับคล้ายคลับคลาแต่นึกไม่ออกว่าผู้ที่มองมานั้นเป็นใคร แล้วก็ต้องใจหายเมื่อเห็นว่าคนผู้นั้นส่ายหน้าน้อยๆก่อนจะหายวับไปกับตาราวปาฏิหาริย์หรือการเล่นกล เล่นเอาพรานลอยถึงกับพังงะผวาเฮือกหน้าซีดเผือกดังคนป่วยหนักไปในบัดดลเป็นอะไรไป หลวงพ่อสอนถามด้วยความแปลกใจไม่เห็นอากัปกิริยาแบบนั้น แต่แต่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นจ้ะหลวงลุง ฉันเห็นมีคนยืนอยู่ตรงนั้น แล้วอยู่ดีๆเขาก็หายไปพรานลอยบอกพร้อมชี้มืออันสั่นเทาไปยังนอกระเบียงกุฏิหลวงพ่อสอนมองตามก่อนถอนใจยาว ตรงนั้นมีแต่เจดีย์สถูปกระดูกผีคนที่ไหนจะไปยืนอยู่ตรงนั้นหรอ ท่านว่าท่านหลวงพ่อสอนก็ถึงกับชะงักเมื่อปรากฏเงาร่างของใครคนหนึ่งขึ้นด้านหลังของพรานลอยร่างนั้นเป็นบุคคลที่ท่านรู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดีร่างนั้นคือผีพรานเลิศน้องชายที่ตายไปเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนนั่นเองผีพรานเลิศนั่งคุกเข่ามองหลวงพ่อสอนด้วยสายตาว้าวอนดังขอความช่วยเหลือสายหน้าน้อยๆมันจะบ่งบอกอะไรสักอย่างก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปกับธาตุอากาศ ไอ้ลอย หลังจากนี้เอ็งจะไปที่ไหนหรือเปล่า พรานลอยรู้สึกแปลกใจกับคำถามนั้นของหลวงพ่อสอนแต่ไหนแต่ไรมาท่านไม่เคยเอ่ยคำถามเช่นนี้จึงได้แต่นิ่งไป หลวงพ่อสอนเอ่ยถามขึ้นอีกครั้งเสียงกร้าวขึ้นกว่าเดิม ว่ายังไงเอ็งจะไปไหนอีกหรือเปล่าในช่วงนี้ ก็กะกะจะเข้าป่าอีกรอบเมื่อรืนนี้จ้าหลวงลุง พอดีเจ๊เกียวแกอยากได้ตัวเดียวอันเดียวของเสือ เลยว่าจะไปหาให้แกสักหน่อย เสือหรือ ป่าแถบนี้จะไปหาเสือได้จากที่ไหน แล้วหลวงพ่อสอนก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้ถลึงตาถามพรานลอยเสียงตื่นนี่เอ็งจะบอกนะว่าจะไปที่หุบฝายนะอย่าเจ้านะไอ้ลอยอย่าได้ริอ่านย่างกรายเข้าใกล้ที่นั่นเชียวนะ ทั้งคู่ยังไม่ทันได้พูดคุยประการใดต่อเสียงของคนกลุ่มหนึ่งก็แว่วมาจากทางด้านหน้าวัด คงเป็นโยมสงฆ์ที่จะเข้ามาพึ่งใบบุญหลวงพ่อสอนนั่นกระมังเห็นดังนั้นพรานลอยจึงกราบลาพระลุงมุ่งตรงสู่เรือนของตนเพื่อเตรียมข้าวของที่จำเป็นคำเตือนของหลวงพ่อสอนนั้นเป็นไปด้วยความห่วงใยเขารู้ดี และป่าลึกที่ชื่อหุบฝายนั้นเรื่องลือเรื่องอาถรรพ์เพียงไหนเขาก็รู้แต่ด้วยว่าไม่เคยพบเจอผีสางนางพรายใดๆมาก่อนในชีวิตพรานลอยจึงไม่ใคร่จะเชื่อถือเรื่องอะไรแบบนี้ เวลาผ่านล่วงไปจนถึงวันที่พรานลอยหมายใจจะออกล่าเสือ เขาไม่คิดจะไปหาหลวงพ่อยังเคยเช่นทุกครั้งด้วยเกรงว่าหลวงพ่อสอนจะเหนี่ยวรั้ง ไม่ให้ตนบุกบันเข้าป่าเห็นแสงตะวันเรืองๆทางทิศตะวันออกก็บายหน้าออกจากบ้านตรงเข้าป่าทันที ระยะทางจากบ้านไปยังหุบหวายต้องใช้เวลาเดินอย่างน้อยก็ครึ่งวันพรานลอยเดินตัดตัดลุยป่าไม่มีพักล่วงเข้าเวลาเพลก็พาตัวเองมาถึงโป่งน้ำเน่าจึงได้ปลงของนั่งพักควักเอาข้าวห่อออกมากินคลายหิวเมื่อมองดูทิวไม้เขียวขจีที่ทอดตัวอยู่ยังหุบเขาเบื้องล่างที่เห็นอยู่ไกลๆใจของเขาไม่มั่นใจเท่าไหร่นักว่าจะเจอเสือใหญ่หรือไม่แต่อย่างน้อยป่าดิบอาถรรพ์ที่ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปวุ่นวายย่อมมีภาษีมากกว่าป่ารอบนอก ที่ไม่ว่าจะแห่งหนตำบลใดเขาและพรานทั้งหลายต่างก็ย่ำจนโปร่งเรียกว่าเป็นป่าขี้แล้วก็ไม่ผิดจากความเป็นจริงนักแงนมองดวงตะวันแล้วก็ต้องถอนใจทางทิศใต้เมฆดำเริ่มตั้งเขามาแต่ไกลพรานลอยไม่มีเวลาอ้อยอิงเร่งเดินลงสู่เขาเข้าสู่หุบหวายด้วยอาการร้อนรนเมื่อเข้าไปถึงใจกลางหุบก็ต้องยิ้มกว้างเมื่อเห็นซากกวางใหญ่นอนตายถูกแทะเล็มเนื้อส่วนสะโพกและท้องไปไม่น้อยแต่ก็ยังเหลืออีกมากทีเดียวร่องรอยรอบๆซากกวางบ่งบอกอย่างชัดแจ้งว่าเป็นฝีมือของเสือใหญ่ไม่ผิดแน่ เฮ้ย อะไรจะโชคดีแบบนี้วะ พรานลอยว่ากับตัวเองยิ้มกว้างก่อนเหลียวมองรอบทิศหาที่เหมาะในการขัดห้างนั่งซากแล้วก็จับใจเอาต้นมะเดื่อใหญ่ต้นหนึ่งระยะห่างทั้งองศาทั้งใบหญ้าดงหวายที่แหวกออกเปิดทางให้เห็นซากกวางอย่างชัดเจนนั่นเองพรานลอยจึงเร่งรัดตัดไม้พอให้สามารถนั่งได้ผูกด้วยเชือกที่มีติดตัวไว้แล้วชักรอกขึ้นสู่คาคบเบื้องบนมัดเข้าด้วยกันจนเป็นร้านพอให้นั่งได้โดยสะดวกอาศัยความชำนาญใช้เพียงเวลาไม่นานห้างสำหรับนั่งซากก็เสร็จสิ้นก่อนตะวันจะชิงพลบ พรานลอยนั่งนิ่งมองซากกวางสลับเงี่ยหูฟังความเป็นไปของป่ารอบกายด้วยอาการนิ่งสงบ แสงสุดท้ายจวนเจียนจะทิ้งโลกาอยู่รอมรอจังหวะนั้นเองความผิดแผกของผืนป่าก็เกิดขึ้นความเงียบพลันกลืนกินทุกอนูของผืนป่าหมู่แมลงกลางคืนที่ควรจะเปล่งเสียงเรียกเรียกหากันอย่างเช่นปกติกลับเงียบกริบราวกับไม่เคยมีพวกมันอาศัยอยู่สัตว์เล็กน้อยใหญ่ที่กำลังจะเข้ารังนอนและออกมาหากินเมื่อยามพลบค่ำกลับไม่มีวี่แววให้สดับหรือสัมผัสได้ราวกับป่าดิบดงดำแห่งนี้ สิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวคือพรานลอยเท่านั้นที่มีอยู่ มันอะไรกันวะ ให้ความรู้สึกอึดอัดแบบเนี้ย แทนการตอบคำถามที่โพล่งออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจของพรานลอย จู่ๆพุ่มไว้ด้านหนึ่งเกิดไหวยวบยับดังว่ามีคนหรือสัตว์กำลังฝ่าออกมาพรานลอยละความสนใจจากทุกๆอย่างหันทั้งหน้าและปากกระบอกปืนของตัวเองไปยังจุดนั้นทันทีชั่วครู่ต่อมาสิ่งที่เจ้าของการเคลื่อนไหวนั้นก็โผล่ออกมามันคือเสือใหญ่ลายพาดกลอน กะเอาจากสายตาแล้วไม่ต่ำกว่าเก้าศอกมันค่อยๆเยื้องย่างย่ำเท้าตรงเข้ามายังซากกวาง ท่าทีสง่าของมันมันไม่ได้ระแคะระคายเลยว่าบัดนี้บนคาคบมะเดื่อห่างจากตรงนั้นไม่เกินยี่สิบหลามีมนุษย์ที่ต้องการชีวิตของมันซุ่มซ่อนตัวอยู่ เออตัวเมียนี่หว่า พระลอยครางออกมาเมื่อพิจารณาเห็นชัดแล้วว่าเสือใหญ่ด้านล่างเป็นตัวเมียไม่ใช่ตัวผู้แต่ดังคำโบราณที่ว่ากำขี้ดีกว่ากำตดจะผู้จะเมียมันก็เสือเหมือนกันนอกจากตัวเดียวอันเดียวแล้วอวัยวะอย่างอื่นของเสือก็สามารถนำไปทำยาได้อีกมากมาย ซ้ำหนังก็ยังมีราคาสูงไม่น้อยอีกด้วย คิดได้ดังนั้นพรานลอยจึงค่อยๆวาดปากกระบอกปืนตามการเยื้องย่างของนางเสือ ทั้งลูกตะกั่วและดินปืนที่อัดอยู่ด้านในมันรุนแรงมากพอจะสร้างความเสียหายจากกันให้แก่สัตว์ใหญ่ต่อให้เป็นช้างก็สามารถล้มเอางาได้หากเข้าจุดตายอย่างแม่นยำ นกปืนถูกง้างด้วยหัวแม่มือขวาด้วยอาการแผ่วเบาเงียบกริบเสือเป็นสัตว์อาภัพแม้จะเป็นนักล่าแต่จมูกกลับพังเพราะชอบกินซากซ้ำยังมักเกลือกกลิ้งกับของเน่าแต่มันได้รับสิ่งตอบแทนคือตาและหูที่แทบจะเรียกว่าเป็นทิพย์การขยับเพียงน้อยนิดก็สามารถล่วงรู้ได้โดยง่ายฉะนั้นในระยะเพียงแค่นี้ทุกการกระทำจำต้องเน้นไปในทางแผ่วเบาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พระลอยต้องนั่งนิ่งเกรงร่างถือปืนค้างอยู่นานเพราะเสือตัวนั้นไม่เผยสีข้างให้เห็นชัดๆสักทีความสว่างไม่ต้องถามถึงบัดนี้เป็นเพียงสลัวรางเท่านั้นไม่มีทางเลือกพระลอยจำต้องเหนี่ยวไกใส่มันแล้วเวลานี้ กะเอาจากประสบการณ์ว่าจุดไหนที่จะสร้างบาดแผลให้มันเคลื่อนไหวได้ลำบากมากที่สุด อย่า อย่ายิงมันเชียว เสียงของใครคนหนึ่งกระซิบเยือกเย็นขึ้นที่ข้างหูทำให้พรานลอยสะดุ้งวิถีปืนผิดพลาดคาดเคลื่อนจากจุดที่เล็งไว้เป็นเม็ดเสือใหญ่ร้องงาวสุดเสียงอย่างตกใจและกระโจนเผ่นแผวหายไปกับความมืดของผืนป่า พรานลอยหันควับมองด้านข้าง ทิศที่เสียงห้ามเมื่อครู่ถูกเปล่งขึ้นภาพที่เห็นคือชายคนหนึ่งเนื้อตัวขาวซีดเหมือนไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงเสื้อผ้ามอซอสกระปรก เกาะเหนียวอยู่กับลำต้นของมะเดื่อห่างจากพรานลอยไม่ถึงสองเมตร ออกไปจากที่นี่ ก่อนจะสายเกินไป ร่างขาวซีดนั้นตวาดเสียงเย็นเล่นเอาพรานลอยสะดุ้งอีกเป็นครั้งที่สองพันสิ่งที่พรานลอยไม่เคยพบเคยเห็นก็ปรากฏแก่สายตาเมื่อชายปริศนาที่ว่าไต่ขึ้นไปตามลำต้นและกิ่งก้านของมะเดื่อต้นเดียวกันจนหายลับไปยังหมู่พุ่มไม้ด้านบนเสียงแทรกซากจากน้ำหนักตัวที่แนวกิ่งก้านทำเอาใบไม้แห้งใบสดหล่นร่วงมากมายและต่อมาร่างนั้นก็กระโจนลงมานั่งยองๆอยู่ตรงหน้าพรานลอยในระยะประชิดถลึงตามองปากอ้ากว้างปล่อยลมหายใจที่เหม็นเน่าออกมาพร้อมเสียงเย็นเยือกออกไปจากที่นี่มันอันตราย ฮะพรานลอยร้องลั่นสุดเสียงและพร้อมกับขยับถอยสุดตัวด้วยองศาที่นั่งด้านหลังไม่มีราวป้องกันทำให้พรานลอยร่วงสู่พื้นเบื้องล่างจนจุกเจ็บไม่สามารถขยับกายได้ในทันท่วงที รอบกายของพรานลอยในเวลานี้เต็มไปด้วยร่างผีเดินวนล้อมรอบตีวงใกล้เข้ามาผีเหล่านั้นกระซิบกระซาบคุยกันเสียงเย็นเยือกพรานลอยจับใจความได้คร่าวๆว่าเอามันมาอยู่กับพวกเราเลยไหมวนๆซ้ำๆอยู่แบบนั้นพรานลอยพยายามตั้งสติยันกายลุกขึ้นอย่างสุดกำลังเมื่อตั้งตัวได้ก็บายหน้าโกยเอาวิ่งลุยป่าท่ามกลางความมืดด้านหลังเสียงฝีเท้าเสียงหัวเราะด้วยความสะใจของคนมากมายแว่วตามมาไม่ห่างหลายครั้งที่พรานลอยพุ่งเข้าไปในกอหวายถูกหนามแหลมทิ่มแทงจนปวดแสบไปถึงขั้วหัวใจแต่ก็กัดฟันทนรั้งตัวออกมาแล้วก็วิ่งต่อไปอีกเพราะผีมากมายที่ตามติดหมายจะเอาชีวิตด้านหลังนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าความแหลมคมของหนามหวายนับร้อยที่พร้อมจะเกี่ยวเนื้อหนังมึงไม่รอดหรอก มึงหนีไม่พ้นหรอกเสียงระงมลั่นตามมาติดๆพรานลอยหนีสุดชีวิตจนเจียนจะหมดแรงเต็มทีกระทั่งรู้สึกว่ามีคนวิ่งสวนเข้ามาจากทางด้านหน้าต่อมาก็เป็นเสียงต่อสู้ห้ำหั่นกันอยู่ทางด้านหลังสัญชาตญาณความอยากรู้ทำให้พรานลอยหยุดฝีเท้าแล้วหันไปมองภาพที่เห็นคือคนคนหนึ่งใช้กำลังขัดขวางฝูงผีมากมายนั้นอย่างเต็มที่จังหวะหนึ่งศีรษะของคนคนนั้นเกิดบิดกรึกหันกลับด้านหลังมามองพรานลอยอย่างผิดรูปหนีไปร่างนั้นบอกก่อนที่จะถูกหนึ่งในผีทั้งหลายขยุ่มผมกระชากลงกับพื้นแล้วรุมดึงถึงร่างกายฉีกเป็นชิ้นๆพรานลอยตาเหลือกลานหันหลังวิ่งสุดชีวิตเสียงเอะอะสะใจตามมาอีกครั้งพร้อมๆกับไอเย็นที่แผ่ซ่านทางด้านหลังเกือบจะถูกจับได้อยู่แล้วพรานลอยก็สามารถหลุดพ้นออกมาจากหุบหวาย สู่ป่าโปร่งด้านนอกได้อย่างเฉียดฉิวทุกอย่างสงบลงแล้วฝูงผีทั้งหลายหวีดร้องสุดเสียงระงมลั่นด้วยความเกรี้ยวกราดแต่ไม่มีผีตนใดสามารถหลุดรอดออกมาจากหุบหวายนั้นเลยแม้แต่ตนเดียวพรานลอยทรุดกายฟุบลงแทบเท้าของใครคนหนึ่งชายจีวรที่ปลิวไสวตามแรงลมร่นลงจนระพื้นเมื่อผู้เป็นเจ้าของทรุดกายลงนั่งและพยุงรั้งพรานลอยให้ลุกขึ้นอืมเป็นยังไงบ้างล่ะไอ้ลอยหลวงพ่อสอนนั่นเองท่านรู้ด้วยจิตและจากการที่ผีพรานเลิศมาแจ้งข่าวว่าพรานลอยกำลังตกอยู่ในอันตรายจึงได้ตามมาช่วยเหลือเพียงท่านเพ่งมองไปยังหุบหวายผีหาซาตานทั้งหลายที่หวีดร้องก็เงียบเสียงลงแบบฉับพลันไปกลับบ้านกันแล้วจากนี้เองก็เลิกอาชีพพรานเสียไม่อย่างนั้นไม่วันใดก็วันหนึ่งจุดจบแบบเดียวกับพ่อของเองคงมาถึงเป็นแน่พรานลอยไม่ได้โต้เถียงหรือตอบตกลงประการใดด้วยว่าเวลานี้ทั้งเหนื่อยทั้งกลัวใจจะขาดหลังจากนั้นเกือบอาทิตย์พรานลอยต้องนอนรักษาตัวเพราะพิษไข้พอหายดีก็ทิ้งชีวิตพรานหันเข้าหาทางธรรมด้วยสำเนียกแล้วว่าผืนป่าที่ตนเองคิดว่ารู้แน่แท้จริงแล้วยังมีเรื่องอื่นที่ตนไม่เข้าใจอีกมากมายและผลกรรมจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตที่ตนเคยกระทำต้องวนกลับมาถึงแน่ในไม่ช้าฉะนั้นการไม่ทำกรรมเพิ่มย่อมดีที่สุดก่อนที่ตนเองจะต้องกลายเป็นหนึ่งในผีสางพวกนั้นในวันใดวันหนึ่ง
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงาน กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ